แพรรี่เหนื่อยตื่นมาทำสิ่งนี้ทุกวันกลายเป็นปมในใจ เคลียร์ใจออกมาเปิดใจครั้งแรก แพรรี่เหนื่อยตื่นมาทำสิ่งนี้ทุกวันกลายเป็นปมในใจ อินฟูคนดัง แพรรี่ ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรก หลังประกาศลาวงการบันเทิง พร้อมเคลียร์ใจหลังมีคนสงสัยเรื่อง ไม่รู้ว่าเบื้องหลังมีปัญหากับใครหรือเปล่า ขณะชาวเน็ตออกมาคอมเมนต์สนั่น บางคนบอกว่าเป็นแค่คอนเทนต์เรียกกระแส ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด อยู่ดีๆ โพสต์ประกาศอำลาวงการ แพรรี่ก็ตั้งใจเขียนให้เป็นเรื่องเป็นราวนั่นแหละ บอกตั้งแต่เนิ่นๆ ให้คนที่ติดตามเราได้รู้ เพราะถ้าอยู่ดีๆ เราหายไปจากรายการที่ทำ แล้วคนจะสงสัยมาถามกันทีละคน หนูว่าเราเขียนเองเลยดีกว่า เราให้แฟนคลับที่เขาติดตามเราได้รู้ ว่าตอนนี้เราเตรียมจะ move แล้วนะ ถ้าไม่ได้เห็นเราในบทบาทพิธีกรที่เราทำอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่งานในทุกด้านทำได้ทำดี แล้วจะ move เพื่ออะไร แพรรี่ เราทำงานมาช่วงหนึ่งเหมือนกับมันครบกำหนดระยะเวลาที่เราเคยวางแผนไว้กับตัวเองหนึ่งปี หนูรู้สึกว่าหนึ่งปีสำหรับหนูมันเยอะสุดแล้ว หนูมองว่าการที่เราได้ทำงานนี้ มันไม่ใช่งานที่เราตั้งใจทำตั้งแต่แรก แต่มีผู้ใหญ่หลายๆท่าน อาจจะเห็นศักยภาพในตัวหนู แล้วให้โอกาสได้ทำงาน แล้วแต่หนูก็ไม่คิดว่ามันจะลากยาวมาได้ขนาดนี้ เห็นว่าตอนแรกๆตั้งใจว่าสามเดือน แพรรี่ ก็ประมาณนั้น ตอนแรกๆที่มาอยู่ในกรุงเทพ แพรรี่ไม่อยากไปต่อหรอ ที่เขาบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก แพรรี่ หนูคิดว่าหนูพอแล้ว น้ำหนูเยอะแล้ว มันมีประโยคนึงในโพสต์ที่ว่า มีดาวเรืองก็ต้องมีดาวโรย ถึงเวลาที่ต้องเก็บของกลับบ้านนาที่จากมาได้แล้ว แพรรี่ หนูเป็นคนชอบฟังเพลงแม่พุ่มพวง เราก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันสอนใจคนเราดี คือคนเราไม่ต้องรอให้ตัวเองเป็นดาวโรยหรอก ถ้าวันหนึ่งเราคิดว่ามันถึงโอกาสถึงจังหวะ เราสู้โรยด้วยตัวเองดีกว่า ก่อนที่มันจะเหมือนมีอะไรมาทำให้เราโรย หนูเลยสมัครเป็นดาวโรยก่อนเลย ก่อนที่จะมีคนมาทำให้หนูโรย ไม่คิดว่าเรามองเป็นขาลงแต่เรามองก็ไม่ใช่ แพรรี่ กับงานที่ทำอยู่ ถ้าหนูยังอยู่หนูทำได้เรื่อยๆ เลยเราผู้ใหญ่ท่านก็ยังเมตตาให้หนูทำ คืออันนี้หนูสอนตัวเองว่าชีวิตคนเรามันมีขึ้นมีลง เราไม่ได้ยึดติดกับแสงสีอะไรขนาดนั้น พอใจเถอะมาถึงขนาดนี้แล้ว ก่อนหน้านี้ที่แพรรี่บอกว่าที่สึกมามันไม่ได้สึกมา มีแค่ชีวิตแค่นี้ อันนี้คืออะไร แพรรี่ ตอนที่หนูสึกใหม่ๆ หนูให้สัมภาษณ์ว่าหนูไม่ได้ตั้งใจมาทำงานในวงการ เพราะหนูอยากกลับบ้านไปอยู่กับแม่ไปทำธุรกิจอะไรของหนู ที่เป็นช่องทางหารายได้ แต่ว่ามันก็จะมีจังหวะที่เราแต่งหญิงแล้วแบบงานมันเข้ามาเรื่อยๆ เราก็คิดว่ามันก็ไม่เสียหาย ถ้าเราจะเก็บหอมออมริบก่อนในโอกาสนั้น หรือจริงๆแล้วแอบน้อยใจคนในวงการบันเทิงหรือคนที่ทำงานด้วยหรือเปล่า รู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเรา แพรรี่ไม่มีนะคะ อย่างรายการที่ทำมันก็เป็นไลฟ์สไตล์หนูเลย ผู้ใหญ่ก็เปิดโอกาสให้เต็มที่เลยนะ ไม่เคยบอกว่าทำรายการต้องเป็นแบบนี้นะ เธอต้องเปลี่ยนบุคลิกนู่นนี่นั่น เพราะว่ารายการที่หนูทำเป็นรายการวาไรตี้ เป็นพิธีกรสัมภาษณ์ เขาให้เราเป็นตัวเองได้เต็มที่เลย หรือว่ามีจุดที่อิ่มตัวในวงการบันเทิงบางอย่างที่เราทำทุกวันแพรรี่ อันนี้ก็ใช่ในส่วนหนึ่ง หนูตื่นมาแต่งหน้าเช้าทุกวัน แต่งหน้าเสร็จกลับห้องคลีนหน้าก็ใช้เวลาเยอะมาก เพราะเราไม่ได้แต่งหน้าเราโบก เราโบกหน้าทุกวัน ใส่วิกทุกวัน เปลี่ยนเสื้อผ้าทุกวัน บางทีมันก็รู้สึกหนักสำหรับการเป็นตัวเอง มันเป็นการวนลูปซ้ำๆ หนูใช้ชีวิตสิบกว่าปีในกทม อยู่ในวัด อยู่ในกุฏิแคบๆ พอหนูสึกมา หนูก็ตั้งใจกลับบ้านโล่งๆ บรรยากาศแบบเราได้กลับไปอยู่บ้าน แต่พอเราตัดสินใจมาทำงานในวงการ เราก็ต้องมาอยู่ในคอนโดแคบๆอีก เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่คำตอบสำหรับการใช้ชีวิตที่เราจะเป็นแบบนี้มันเหนื่อยจริงหรอที่ต้องตื่นมาแต่งตัว เพราะเราก็ชอบสวยๆงามๆ แพรรี่ มันทุกวันบางทีมันก็รู้สึกอิ่ม แต่ไม่ใช่ว่าเบื่อตัวเองนะ แต่ว่ามันอิ่มเฉยๆ จุดความพอใจของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน และความสุขของแต่ละคนที่อยากมอบให้กับตัวเองมันก็ไม่เหมือนกัน ถ้าคนที่อยู่ในจุดนี้แล้วรู้สึกว่านี่คือไลฟ์สไตล์นี่คือความสุขกับการทำงานของเขา หนูว่าไม่มีผิดไม่มีถูกเลย ป้าตือเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ให้ความรักความเมตตาแพรรี่ ถึงขั้นโทรมาเลยว่าเกิดอะไรขึ้นลึกๆ ไม่กล้าพูดกับใครไหม แพรรี่ ใช่ค่ะ แม่ตือเป็นห่วง วันนั้นโทรมาถามว่าเบื้องหลังมีอะไรหรือเปล่าลูก ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า หรือว่าตัดสินใจเองจริงๆ หนูก็เล่าให้แม่ฟังตามที่หนูเขียนไปเลยว่ามันไม่ได้มีอะไรอยู่เบื้องหลังจริงๆ ทุกอย่างเกิดจากที่เราวางแผนเรียบร้อยแล้ว ตัดสินใจแล้ว แม่ก็ให้กำลังใจ แม่เชื่อแกว่าอะไรที่แกตัดสินใจมันก็มีเหตุผล มันเป็นปมในใจหรือเปล่าวันนั้นที่โดนกระชากผม ตั้งแต่วันนั้นทุกอย่างมันดูเฟลไปหมดเลย แพรรี่ ไม่เกี่ยวเลย การกระทำแบบนั้นไม่สามารถทำให้หนูรู้สึกเฟลได้ ไม่มีทางเลย เรื่องการปลูกผมหนูพูดตั้งแต่แรกๆแล้วที่จะทำ แต่ยังไม่มีโอกาสทำเฉยๆ ตอนนี้ที่บอกว่าเฟล ไปก็จะไปทำอะไรอยู่ แพรรี่ ก็ทำด้วย ก็ต้องดูแลตัวเองด้วย เรื่องการปลูกผม ทำทีนึงแปดเดือน หรือบางทีเป็นปี เราก็ต้องหยุดงานเลย แต่ถ้าเรายังรับงานอยู่ มันไม่สามารถทำได้ ต้องใส่วิกอย่างนี้ตลอดไปเลยหนึ่งปีตามครบกำหนดคุณแพรรี่เมื่อไหร่ แพรรี่ ตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งรายการที่ทำอยู่ ที่หนูต้องไปคุยกับผู้ใหญ่ในช่อง ถ้าผู้ใหญ่เขาเข้าใจหนูก็โอเค ถ้าแพรรี่ตัดสินใจแล้วเราก็ไม่ห้ามไม่อะไร หนูจะหมดงานที่ทำประจำแล้ว ทีนี้หนูก็จะพร้อม move กลับไปได้ทันที ก็เร็วๆนี้ค่ะ ในส่วนมิสเปียนยังทำอยู่ไหม แพรรี่ ยุติทั้งหมดเลย หนูทำงานกับผู้ใหญ่หลายช่อง ที่บอกว่าจะไปปลูกผม เรื่องคนข้างกายมีส่วนไหม แพรรี่ เขาไม่ได้ต้องการเห็นหนูในเวอร์ชั่นผมจริง หรือว่าเปลี่ยนตัวเอง ผ่านโน่นนี่ไปเลย เขาไม่ได้อะไรเลย เขาเคารพสิ่งที่หนูเลือก มันเหมือนเรามีอะไรอยากทำ แล้วเราไม่ได้ทำสักที มันก็ติดค้างอยู่อย่างนั้น สมมุติว่าใกล้ครบหนึ่งปีเราตั้งใจไว้ แล้วมันก็มีงานใหญ่เข้ามา เราจะทำต่อไหม แพรรี่ ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหนูพูดไปแล้ว ถ้าหนูลังเล พูดอย่างแล้วทำอย่าง คนจะว่าหนูได้ว่าเป็นคนปากไม่ตรงกับใจหรือคอนเทนต์ ปัญหาหลักๆเลย และมันเป็นสิ่งที่ตั้งใจตั้งแต่แรกเลย คือเรื่องของคุณแม่ แพรรี่ ทุกวันนี้เราก็ทำงานจริงนะ เรามีเงินส่งเสียเลี้ยงคุณแม่ แต่ว่าโรคที่คุณแม่หนูเป็นอยู่ มันไม่ใช่เอาเงินไปให้แล้ว เขาจะรู้สึกดีอย่างเดียว ครอบครัวหนูมีแค่สามคน พ่อมีหน้าที่ที่ต้องไปทำเรื่องของเขา เหมือนตอนหนูไม่ได้กลับบ้าน แม่เขาก็อยู่คนเดียว บางเวลาแม่ต้องการคนที่คอยจะ support เขา ให้กำลังใจเขาอยู่กับเขาจริงๆ เพราะเขาเคยไปพูดกับป้าว่า เขารู้สึกดี เขามีกำลังใจมากขึ้นเวลาอยู่กับลูกที่กลับบ้าน แต่เขาก็เข้าใจว่ากลับมาบ้าน เดี๋ยวก็ต้องกลับไปทำงาน เพราะเราต้องหาเงินมาดูแลครอบครัว แม่ไม่เคยพูดกับเราตรงๆ เขาไปพูดกับพี่สาวเขา คุณแม่ตอนนี้อายุห้าสิบกว่า อยู่ต่างจังหวัด อยู่กับพ่อ แล้วก็มีคนคอยดูแลที่เป็นญาติกัน เพราะพอแม่เป็นมะเร็ง แม่ไม่สามารถทำอะไรหนักๆได้ กับข้าวกับปลาอย่างนี้ทำไม่ได้ ความกังวลของคุณแม่ตอนนี้อยู่ในสเต็ปไหน แพรรี่ โรคมะเร็งมันก็หนักหนาอยู่ อย่างแม่หนูตอนนี้ก็ใช้ยาตัวแรง เราไม่รู้อนาคตเลยว่าแม่จะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน ไม่ใช่ว่าแม่หนูหายขาดแล้วหรือดีขึ้น ถ้าแม่หนูหายขาดแล้ว อยู่บ้านสบาย ไม่ต้องเป็นทุกข์เพราะโรคทางกายบางทีหนูอาจจะไม่ได้คิดเรื่องกลับไปก็ได้ คุณแม่ทราบไหมว่าเราเตรียมตัวออกจากวงการ แพรรี่ น่าจะทราบอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวหนูกลับบ้านคงจะมาถามว่าคิดดีแล้วหรอ แผนที่กลับไปเมื่อกี้บอกว่าจะไปเปิดคาเฟ่ แพรรี่ คนคิดว่าหนูจะไม่ทำงานกลับไปอยู่บ้าน แล้วคงจะหายไปจริงๆ ไม่ใช่นะคะ หนูยังมีช่องทาง มีโซเชียล ช่องทางการติดตาม TikTok ไอ จี Facebook หนูก็ใช้ช่องทางนี้แหละในการทำมาหากิน ทุกคนยังได้เจอหนูในทุกวันในโซเชียล ก็ยังทำงานอยู่ ไม่ใช่ว่ากลับไปแล้วไม่ทำงาน หนูจะอยู่ได้ยังไง เพียงแค่ไม่ได้ไปทำงานประจำกับรายการช่องเท่านั้นเองกระแสชาวเน็ตบอกว่าออกเท่ากับสร้างกระแส แพรรี่ หนูว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ คนเรามีชอบและไม่ชอบเรา มันเป็นเรื่องปกติเลย คนที่เขาไม่ชอบเขาก็มีสิทธิ์ด่าหนูได้ แต่เขาด่าหนูสิ่งที่หนูจะทำเป็นจริงอย่างที่เขาด่าหรือเปล่า มันก็ต้องดู ถ้าสรุปแล้วหนูออกมาพูดแล้วหนูไม่ออก หนูก็ไม่ยอมให้เขาด่า ถ้าหนูพูดจริง ทำจริง คำด่ามันก็ไม่ได้เข้าหนูมันเข้าเขา หรือเขานั่งส่องกระจกนั่งด่าตัวเอง เวลาอ่านพวกอย่างนี้รู้สึกโกรธหรือจิตตกบ้างไหม แพรรี่ไม่มีจิตตกค่ะ เพียงแต่ว่าบางอันเป็นเพจที่มีคนติดตามเยอะ อาจไปชี้นำให้คนมาด้อยค่าเราหรือเข้าใจเราผิด เราก็ต้องออกมาชี้แจงอย่างมีเพจหนึ่งว่าหนู หนูก็ออกมาบอก ออกก็ออกจริง ไม่มีเท่ากับ ไม่มีอะไร แล้วอธิบายให้เขารู้ว่าเหตุผลที่เราออกคืออะไร แล้วถ้าวันหนึ่งทุกคนอยากรู้ชีวิต แล้วเชิญมาสัมภาษณ์แบบนี้ออกไหม แพรรี่ ยินดีค่ะ แล้วอันหนึ่งที่หนูไม่ทิ้งคือ ถ้ามันมีประเด็นทางสังคมหรือศาสนา หนูก็จะออกมาแล้วหนูก็ยังจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ พูดเรื่องนี้ในฐานะที่หนูเคยอยู่ในศาสนามาก่อน ถ้ามีประเด็นเรื่องศาสนา คนต้องการความคิดเห็นของหนู หรือรายการทีวีเชิญ หนูก็ยินดีออกมาพูด ที่ออกคือออกจากงานประจำที่ทำหนังละครหรือไม่ แพรรี่ เท่านั้นค่ะ ถ้ามีประเด็นอะไรที่เราสามารถให้ความคิดเห็นกับคนในสังคมได้ และเป็นประโยชน์ หนูก็จะออกมา หลังจากตุลาคมที่จะต้องออกจากวงการ คือมีแพลนในหัวอยากทำคาเฟ่ แพรรี่ ใช่ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราเคยคิดไว้ ทำอะไรก็ได้ที่เราอยู่บ้านแล้วมันทำงานได้ด้วย ดูแลแม่ได้ด้วย แล้วได้ดูแลครอบครัวไปด้วย อันนี้คือสิ่งที่หนูคิดไว้จริงๆ ชีวิตหนูพอแล้ว มีงานทำแล้ว เราอยู่บ้านดูแลพ่อแม่ ออกจากการเป็นดาราศิลปินมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ แพรรี่ ก็น่าจะใช่ คำว่าออกของเขาคือไม่ได้อยู่หน้าจอประจำ แต่ยังอยู่ในโซเชียล แต่เดี๋ยวพอคนเห็นเขาอยู่ในโซเชียล คนก็ไปด่าอีก เดี๋ยวคนเข้าใจว่าเนี่ยบอกว่าจะออกไง แพรรี่ ออกไม่เท่ากับตายนะคะ ถ้าวันไหนตายนั่นสิยุติหมดเลย ถ้าตายอันนั้นมั่นใจเลยว่าจะไม่ได้เห็นดิฉันแน่นอน แต่ก็มีบางกลุ่มที่ไม่ได้ดูที่เราสัมภาษณ์ เขาก็จะมาอีกเตรียมรับมือยังไง แพรรี่ หนูมาออกรายการนี้เป็นที่แรกเลย แล้วหนูก็เคลียร์ชัด พูดชัด ว่าออกของหนูคือความหมายว่ายังไง อะไรบ้าง คนมาฟังก็ฟังที่หนูพูดให้เคลียร์ก่อนเถอะค่ะ ชัดเจนจะได้เข้าใจ สรุปออกจริงหรือคอนเทนต์ แพรรี่ มันคอนเทนต์ไม่ได้นะคะ หนูคิดว่าชีวิตไม่ใช่ของเล่น เราตัดสินใจทำอะไรแล้ว ยิ่งคนรู้คนติดตามอย่างหนู โพสต์ไปสามเพจล้านกว่า ถ้าหนูได้โพสต์เล่นๆจะเกิดอะไรขึ้นกับหนู แล้วหนูไม่มีเหตุผลอะไร ที่ต้องเอาคอนเทนต์แบบนี้เข้าไปทำคอนเทนต์แบบอื่นไม่ดีกว่าหรอคะ ใช้คำว่าผันตัวไปเป็นอินฟูดีกว่า แพรรี่ ใช่ค่ะ แค่ไม่ได้ทำงานประจำเฉยๆ อยากบอกอะไรชาวเน็ตทิ้งท้าย แพรรี่ หนูว่าแซะไปงั้นแหละ แซะยังไงก็ไม่ขึ้นหรอก เพราะหนูไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องให้โกหก แล้วอะไรที่พูดหนูคิดดีแล้ว ส่วนแฟนคลับขอบคุณที่ support ยังได้เจอหนูในบทบาทอื่นๆ และสามารถ support หนูในบทบาทอื่นๆที่หนูทำได้